สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ สว.บ้านใหญ่ หากพิเคราะห์จากผลการเลือกตั้งของประเทศไทย ในห้วงเวลากว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาพบว่า คนไทยสืบทอดวัฒนธรรมความเคารพยำเกรงระบบบ้านใหญ่มาแต่โบราณโบราณ ที่ประเทศยังไม่พัฒนาเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน คนไทยรวมตัวกันอยู่เป็นซุ้มเป็นซ่องภายใต้พระเดชพระคุณคุ้มครองของคุณท่านประมุขบ้านใหญ่ ในยุคกลางรัตนโกสินทร์ สังคมไทยมีบ้านใหญ่เป็นซุ้มเป็นซ่องคุ้มครองสมุนบริวารในชุมชนหมู่บ้านจากโจรผู้ร้ายหรือนักเลงต่างถิ่น คนไทยถึงได้สืบทอดวัฒนธรรมเกรงใจเคารพนับถือผู้ยิ่งใหญ่แห่งซุ้มซ่องกันมาจนกระทั่งพัฒนาเป็นหมู่บ้านตำบล ชาวบ้านที่แยกย้ายจากบ้านใหญ่ไปสร้างครอบครัวตัวเองก็ยังเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นทายาทหัวหน้าซุ้มซ่องเป็นผู้นำชุมชน และวัฒนธรรมการเลือกผู้นำจากความเคารพเกรงใจจึงปฏิบัติต่อๆกันมาจนประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตย ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ในชนบทของสังคมไทยเข้าใจว่าประชาธิปไตยเป็นลูกชายพระยาพหล นับตั้งแต่คณะราษฎรปล้นพระราชอำนาจพระราชทรัพย์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ชาวบ้านในชนบทส่วนใหญ่ได้ยินคำว่าการปกครองการเลือกตั้งตลอดถึงคำว่าประชาธิปไตย จากการแสดงพื้นบ้านลิเกหมอลำหนังตะลุงมโนรา ที่ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงพ่อค้าข้าบดีจัดหามาแสดงในงานบุญและเทศกาลต่างๆชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่ตามเรือกสวนไร่นาปลายนาเริ่มหาความรู้จากผู้นำชุมชนว่า ประชาธิปไตยและเลือกตั้งคืออะไร จนกระทั่งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการปฏิวัติรัฐประหารในทศวรรษ 2500 คำว่าประชาธิปไตยที่กรอกหูชาวบ้านทุกเมื่อเชื่อวันเงียบหายไปและมีคำว่าพัฒนาขึ้นมาแทนที่ ประเทศไทยหยุดอยู่กับที่ตลอดเวลา 25 ปีที่คณะราษฎรแย่งชิงอำนาจกันไปมา เริ่มพัฒนาตั้งแต่พ.ศ. 2503 เมื่อจอมพลสฤษดิ์ประกาศนโยบายพัฒนาน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก และตามมาด้วยแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมฉบับที่ 1 ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านในชนบทซึ่งเป็นส่วนใหญ่ 70% ของไทย เริ่มทำความเข้าใจกับคำว่าพัฒนาผู้นำชุมชนบ้านใหญ่ทั้งหลายแปลงกายเป็นผู้ช่วยพัฒนา ด้วยการตัดไม้ทำลายป่าแปรรูปขายบ้างก็ระเบิดภูเขาทำโรงโม่หิน สนับสนุนการพัฒนาสร้างถนนหนทางและสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ผู้นำชุมชนและพ่อค้าข้าบดีในภูมิภาคต่างจังหวัด ยกระดับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ประมูลงานตามโครงการพัฒนาของรัฐบาลและโรงงานเอกชน จากจุดนี้เองที่ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าข้าบดีในต่างจังหวัด ยกระดับขึ้นมาเป็นบ้านใหญ่ ที่ชาวบ้านเชื่อถือนับหน้าถือตาบ้านใหญ่ในต่างจังหวัดชนบท จึงพัฒนาไปคู่กับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของจอมพลสฤษดิ์ ดังนั้นเมื่อมีการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยเสี้ยวใบเมื่อพ.ศ. 2512 จึงมีผู้แทนราษฎรจากบ้านใหญ่ได้รับเลือกเข้าสภาหลายคน และอิทธิพลบ้านใหญ่ขยายตัวมากขึ้นในยุคประเทศไทยมีประชาธิปไตยครึ่งใบในปี 2524 ที่เครือข่ายพ่อค้าข้าบดีและบ้านใหญ่ได้รับเลือกเข้าสภามากขึ้นตามลำดับ จนถึงยุคประเทศไทยพัฒนาจากสังคมเกษตรกรรมเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่หรือนิก เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆตลอดถึงเจ้าของที่ดินรายใหญ่กลายเป็นบ้านใหญ่เพิ่มขึ้นและบ้านใหญ่ที่มีไพร่สมุนบริวารตลอดถึงแรงงานในสังกัดมากมายแผ่ขยายอิทธิพลเข้าสภา ทั้งมาจากการเลือกตั้งและแต่งตั้งในสัดส่วนมากขึ้น มีอำนาจต่อรองในการบริหารประเทศอย่างมีนัยยะเรียกได้ว่าตั้งแต่ทศวรรษที่ 2530 นายทุนขุนศึกตลอดถึงอดีตทหารป่าต้องใช้บริการบ้านใหญ่เพื่อชัยชนะเลือกตั้งทางการเมือง จะเห็นได้ว่าตั้งแต่พ.ศ. 2530 เป็นต้นมาพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาลอาทิพรรคชาติไทยพรรคความหวังใหม่พรรคชาติไทยพัฒนาแม้กระทั่งพรรคสามัคคีธรรมที่ชนะเลือกตั้ง 2535/1 แต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลล้วนแต่ใช้บริการบ้านใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อตะวันออกชลบุรีเจ้าพ่อบ้านใหญ่ปากน้ำเจ้าพ่อวังน้ำเย็นบ้านใหญ่นครปฐมพ่อใหญ่บุรีรัมย์พ่อใหญ่ขอนแก่นแม่เลี้ยงโคราชตลอดถึงพ่อเลี้ยงเชียงรายพ่อเลี้ยงเชียงใหม่และบ้านใหญ่เหล่านี้ย้ายไปอยู่พรรคไหนพรรคนั้นต้องได้เป็นรัฐบาล ถึงทศวรรษ 2540 เมื่อนักธุรกิจการเมืองทุนสามานอุบัติขึ้นในแวดวงการเมืองไทย บ้านใหญ่ทั้งหลายก็แห่ย้ายเข้าสังกัดธุรกิจการเมืองทุนสามานผลักดันจนเป็นเผด็จการรัฐสภา เมื่อธุรกิจการเมืองทุนสามานครอบงำทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา จึงเป็นที่มาคอร์รัปชันและทุจริตทางนโยบายครั้งมโหฬาร จนประชาชนลุกฮือต่อต้านเกิดความวุ่นวาย สุดท้ายทหารยึดอำนาจยกเลิกรัฐธรรมนูญ 2540 และเขียนกติกาเลือกตั้งใหม่ทั้งผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ปี 2543 มีการเลือกตั้งวุฒิสภาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่รัฐธรรมนูญ 2540 กำหนดให้วุฒิสภา 200 คนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน เพื่อลดข้อครหาว่าสวสรรหาเป็นสภาตรายาง ที่ผู้ได้รับการแต่งตั้งส่วนใหญ่เป็นทหารหรือไม่ใช้เส้นสายคนในเครือข่ายอำนาจ แต่ผลสุดท้ายปรากฏว่าสวที่มาจากเลือกตั้งปี 2543 ส่วนใหญ่ถูกครอบงำโดยธุรกิจการเมืองทุนสามานที่สื่อมวลชนให้สมญานามว่าเป็นสภาชิน หลังจากทหารยึดอำนาจปี 2549 หลายฝ่ายวิจารณ์ว่า วุฒิสภาสรรหาหรือสวแต่งตั้งส่วนใหญ่มีวุฒิภาวะมีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถมากกว่าวุฒิสภามาจากเลือกตั้ง แต่เมื่อเริ่มเลือกตั้งแล้วจะถอยหลังกลับไม่ได้รัฐธรรมนูญ 2550 จึงกำหนดที่มาวุฒิสภาใหม่คือให้คานกันครึ่งต่อครึ่ง การเลือกตั้งวุฒิสภา 2553 จึงมีสวจากเลือกตั้ง 74 คน สวสรรหา 76 คน ลดจำนวนสวจาก 200 เหลือ 150 ที่นั่ง อย่างไรก็ตาม สวเลือกตั้งครึ่งหนึ่งสรรหาครึ่งหนึ่งยังไม่วายถูกครอบงำจากธุรกิจการเมืองทุนสามานจนสื่อมวลชนให้สมญานามสภาทาสจากกรณีผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยปี 2565 ดังนั้นหลังจากรัฐธรรมนูญ 2550 ยกเลิกใช้รัฐธรรมนูญ 2560 จึงกำหนดที่มาสวใหม่ สวชุดแรกตามรัฐธรรมนูญ 2560 เป็นสวแต่งตั้งพิเศษตามบทเฉพาะกาล 5 ปี 250 คน ที่คสช.แต่งตั้งเพื่อค้ำจุนบัลลังก์ผู้ยึดอำนาจในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน โดยให้อำนาจสวเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาร่วมกับสสที่มาจากเลือกตั้ง 500 ที่นั่ง และหลังจากสวแต่งตั้ง 250 คนหมดวาระในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงจัดให้มีการเลือกสวชุดใหม่แบบพิสดาร ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เข้าใจแต่วิธีเลือกใหม่เข้าทางนักการเมืองบ้านใหญ่ที่มีเครือข่ายและเชี่ยวชาญการจัดตั้ง จึงไม่แปลกใจหากผู้สมัครบ้านใหญ่ได้รับเลือกเป็นสวมากกว่าผู้สมัครที่ได้รับความนิยมในเขตใดเขตหนึ่งแต่ไม่มีเครือข่ายกว้างใหญ่จัดตั้งระดับประเทศ วิธีการเลือกแบบใหม่โดยให้ผู้สมัครเลือกกันเองในหมู่ผู้สมัคร 20 สาขาและตามการแบ่งสายในขั้นตอนระดับอำเภอในระดับจังหวัด มีทั้งให้เลือกกันเองตามสายและเลือกไขว้กันไปมาในแต่ละสาขาที่สมัคร และมีการคัดกรองโดยการเลือกไขว้กันไปมาจนถึงขั้นสุดท้ายในระดับประเทศ ซึ่งวิธีการเลือกแบบใหม่ประชาชนสับสนไม่เข้าใจ แต่นักการเมืองบ้านใหญ่ที่มีพรรคพวกเส้นสายในระดับอำเภอจังหวัด ตลอดถึงมีเครือข่ายระดับประเทศ รู้ว่าการเลือกแบบนี้จัดตั้งได้ง่าย ใช้กระสุนกลบกระแสได้ จึงมีข่าวว่าในบรรดาผู้สมัครกว่า 46,000 คนนั้น ผู้สมัครกว่า 60% ถูกจัดตั้งมาให้เลือกผู้สมัครระดับอำเภอและจังหวัดเท่านั้น เราจึงพบว่ามีผู้สมัครเพียงไม่กี่คนที่ออกมาโวยวายว่า ฮั้วกันครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือก ส่วนผู้สมัครที่เหลือ 30,000 กว่าคนได้แต่พูดว่าช่วยช่วยกัน เมื่อญาติมิตรถามว่าสมัครทำไม เมื่อรู้ตัวว่าระดับอำเภอก็ไม่ผ่าน ผู้สมัครบางคนถึงกับแสดงความมั่นใจว่า ผู้สมัครในอำเภอเดียวกันกับเขาต้องผ่านรอบสุดท้ายได้เป็นสวแน่นอน พี่ก็รู้นี่ว่าสสบ้านใหญ่ไม่ได้มีเส้นสายแค่ในจังหวัดเขา มีพรรคพวกเครือข่ายจัดตั้งได้ทั่วประเทศ ผู้สมัครคนหนึ่งกล่าวกับแนวหน้า ผลการเลือกสวชุดที่ 13 และเป็นการเลือกสวครั้งที่ 3 ประเทศไทยที่ออกมาขอตั้งฉายาล่วงหน้าว่าสวบ้านใหญ่ ที่คงจะไม่เป็นอาถรรพ์ให้ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่หลังจากใช้เลือกสวเพียงครั้งเดียวเหมือนอดีตที่ผ่านมา ที่ทำให้ประเทศไทยใช้รัฐธรรมนูญเปลืองที่สุดในโลก สุทิน วรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ